2-3 ครั้งอยู่นะครับ โอเคครับไม่เป็นไร ดูแล้วก็ดูวันนี้ละ3 ยกนะลูกอ้าว เอาพอเมืองเพชรก็พอแล้วอยู่ใกล้ค่ายก็ต้องเป็นนักมวย หมดยกที่หนึ่งครับโอ้โห โดยเฉพาะคู่ต่อไปเพชรสมหมายกับลายไทยครับ อยู่ในสภาพพร้อมชกแล้วก็แจ้งยอดกันเลย แล้วก็ตามติดไปด้วยทางด้านของโนบิตะแก่นนรสิงห์มวยไทย ฉลามดำโรงเรียนกีฬาขอนแก่นนะครับ แล้วก็จะเป็นหน้าที่คู่เดิม เป็นมวยหญิงครับไปชมมวยหญิงกับข้าวเหนียวสิทธิ์กระดังนิรันดร์กรรมการจุดเพชรเกษมครับ24 มีนาคม สนามมวยเมกะไฟจังหวัดร้อยเอ็ดหนุ่มกอฟ สารคามกับ มุมทะเลบันเทิงศิลป์เชื้อเชิญบรรดาแฟนมวย 24 มีนาคม หมดยกที่สองครับโอ้โห ฝากบรรดาแฟนมวยครับวันที่10 เมษายน หมดยกสุดท้ายครับขอเสียงปรบมือให้กับมวยคู่นี้ด้วยนะครับโอ้โห นี่ ทีมงานของ เสี่ยเล็กเมืองเพชรก็บอกว่าของใหม่สั่งตรงโอเคครับกรรมการรวบรวมคะแนนแล้วก็ชูไปที่แดงครับ ทางด้านเพชรจรัสแสงสิทธิ์ครูยนต์ เป็นฝ่ายชนะคะแนนไป